นักเรียน ที่ประสบอุบัติเหตุแล้วเกิดเพลิงไหม้และมีคนเสียชีวิตไปอย่างที่เราทราบตอนนี้ก็ ที่ชัดเจนแล้วนะครับก็คือ เจ้าของรถนะบริษัททัวร์บริษัทนี้มีปัญหาแน่นอนนะฮะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าที่แน่ๆก็คือว่าที่ผิดแน่ๆดูจากข่าวนะ
อืม
ก็คือถังแก๊สที่โผล่มาอีก5ถัง
อืม
ยังไงก็ผิด
ใช่
เพราะไปจดทะเบียนเนี่ยมีถังแก๊ส6นะฮะและโผล่มาอีก5ทีนี้พอโผล่มาอีก5นะฮะ บางถังเนี่ยหมดอายุแล้ว นะครับและที่โผล่มา5ถังเนี่ยยังไงก็ตามแต่ ไม่มีเอกสารรับรองถังแก๊สแน่นอน
อื
นะเพราะคุณไปจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก
ม
คุณต้องบอกว่ารถคุณเนี่ยมีแก๊สกี่ถังนะฮะ
ใช่
แล้วก็เอาละคุณบอกว่ามี6ถังแล้ว6ถังเนี่ย คุณจะต้องบอกด้วยว่าติดตั้งในส่วนไหนของรถ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะปกติเนี่ยรถจะมีถังแก๊สกี่ถังก็ตามแต่ไม่ใช่จะไปติดตั้งตรงนู้นตรงนี้ตามอำเภอใจนะครับแล้วก็ตาม ลักษณะของรถก็ใช่ว่าจะมีกี่ถังก็ได้ตามอำเภอใจก็ไม่ใช่อีกนะฉะนั้นไอ้5ถังที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจึงกระจายไปอยู่
อืม
สรุปแล้วทุกส่วนของตัวรถมีถังแก๊สหมดแม้กระทั่งหลังคนขับนะฮะ
น่า ใช่
อันนี้อีกหนึ่งและถังแก๊สหมดอายุเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ ถังหมายเลข8ที่อยู่ด้านหลังคนขับอันนั้นมีปัญหาเพราะท่อแก๊สมันหลุด
อ่า อืม
นะครับ แล้วก็ ตรวจไม่พบค้อนทุบกระจก ปกติรถบัสรถนำเที่ยวจะต้องมีค้อนทุบกระจกติดตั้งเอาไว้ อันนี้ก็ตรวจไม่มีแล้วไหนจะเรื่องของประตูฉุกเฉินด้านหลังอีก
อืม
ตกลงเนี่ยมันเปิดได้หรือเปิดไม่ได้
อืม
นะฮะและที่สำคัญก็คือว่าพอเป็นข่าวปุ๊บ เขาให้เอารถไปตรวจที่ลพบุรีเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม ปรากฏว่าไม่ไป มาตรวจสอบเจอว่ารถของบริษัทนี้ไปอยู่ที่นครราชสีมา นะครับ ไปอยู่ที่นครราชสีมา แล้วก็ไปพบร่องรอยว่ามีการขนย้ายหรือเอาถังแก๊สออก
อืม
เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ อันนี้ผิดแน่ๆซวยแน่นอน
ใช่ ใช่ คือรถของชินบุตรเนี่ยนะฮะ เจ้าของเนี่ยที่ชื่อปณิสลาเนี่ยนะฮะมีรถเองแค่2คันนะ ก็คือคันที่เกิดเพลิงไหม้กับคันที่ต้องส่งตรวจ ส่วนรถคันอื่นๆอีก4คันเนี่ย เป็นของเครือญาติก็รวมแล้วทั้งหมด5คันที่ต้องไปตรวจที่ลพบุรีเพราะเครื่องมือพร้อมกว่าเนี่ย แต่ปรากฏว่าหนีไปตรวจที่ หนีไปที่นครราชสีมาแล้วก็พอเขาตาม GPS ไปเจอไปถึงก็มีการรื้อถังแก๊สออก
อืม
นะฮะ
อืม
บางคันเนี่ยขออนุญาตไว้ติด5ถัง
เออ
บางคันขออนุญาตติดแค่2ถังนะ
อา
แต่คุณติดไป11ถัง
ใช่
โอ้โห แล้วพอไปถึงเนี่ยมีร่องรอยของการรื้อออกชัดเจนเลย
โอ้โห
มันเป็นที่โล่งๆ นะฮะแต่ว่ามันยังมีท่อเทออะไรอยู่ไง
ฉะนั้นเนี่ย รถบัสจากโรงเรียนนะเขาพญาสังฆารามเนี่ยทั้ง3คันผมว่า ก็ดูตามรูปการแล้วก็คงจะ11ถัง
ใช่
คันที่1กับคันที่3ด้วยนะ
ใช่
ทีนี้ไปตรวจสอบก็อย่างที่บอกฮะตอนนี้ก็เอารถทุกคันของบริษัทเนี่ยไปตรวจสอบหมดนะฮะท่าทางจะเจออะไรอีกเยอะ
ใช่ โอ้แล้ว
หนักแน่
ไอ้ถังที่8เนี่ยมันก็คืออยู่ในกลุ่มของ5ถังที่ไม่ได้ขออนุญาต
ใช่
นี่แหละ
นะไอ้ท่อก๊าซมันหลุดเนี่ยจากถังเนี้ย
ใช่ ชัดเลยท่านี้
และมันเป็นต้นเหตุทำไมไฟมันจึงลุกลามเร็ว
อืม
นะฮะทำไมไฟมันจึงลุกลามเร็วแล้วก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่รายงานเบื้องต้นว่ายางล้อด้านซ้ายหน้าแตกเนี่ยมันมาจากไหนนะ ที่สุดแล้วมันก็ไม่แตก
อืม
ข่าวนี้มันมาจากไหน มันมาจากคนขับมันมาจากใครให้ข่าว นะฮะ สรุปแล้วท่านผู้ชมฮะ ก็ ใช้เวลาไม่นานก็พอจะรู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของทัศนศึกษาเลยเห็นไหม
ไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวกับคน
อืม
นะมันเกี่ยวกับคนมันเกี่ยวกับคนของบริษัทนี้นะชินบุตร และมันเกี่ยวกับคนของกรมการขนส่งทางบก แน่นอน
อืม
นะซึ่งจะต้องไปสืบสาวราวเรื่อง และถ้าเกิดมันเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ หน่วยงานของรัฐหน่วยงานนี้นะ มันจะเกิดจากอะไรอ่ะถ้าไม่ใช่การคอร์รัปชัน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ มันจะเกิดจากอะไร เขาก็ไล่เบี้ยกันตอนนี้เขาเด้งไปก่อนเขาก็ย้ายออกไปก่อนเพื่อจะตรวจสอบ
ใช่ ใช่
นะฮะ
นี่
กรมการขนส่งทางบก
อืม
นะฮะถ้าเกิดเรื่องนี้มีการคอร์รัปชัน
ยัง
ก็พูดได้เต็มปากเต็มคำนะฮะว่า น้องกับครูตายไป23คนเพราะผลจากการคอร์รัปชัน
เออ
รู้เห็นกัน ตรวจสอบสภาพรถนะฮะตรวจส่งไป นะครับตอนที่ตรวจมีแค่นี้แต่พอตรวจไปแล้วไปต่อเติมทำอะไรอีกเยอะ
นี่อย่างขนส่งที่สิงห์บุรีเนี่ยที่บอกว่ารถพวกนี้เนี่ยเอาไปตรวจสอบสภาพ แล้วก็ตอนนั้นมีการติดตั้งก๊าซถูกต้องเนี่ย ขนส่งสิงห์บุรีก็ต้องมีหลักฐานนะ ว่านี่ไงหลักฐานว่า เขาติดมา 5-6 ถัง
6 ถัง
ตอนที่มาตรวจสภาพ
ใช่
พอตรวจเสร็จเขาเอาไปติดเพิ่มอันนี้ต้องมีหลักฐาน
ถูกต้อง
ใช่ไหมถ้าไม่มีหลักฐานใช่
ไม่งั้นคุณจะแย่นะ
ไม่งั้นคุณจะแย่
ใช่ คุณต้องชี้แจงให้ได้ว่ามาตรวจสอบเนี่ยวันที่ไหนปีไหนนะฮะ ต้องชี้แจงให้ได้ และใครเซ็น
ใช่
ใช่ไหมที่บอก6ถังเนี่ยใครเซ็นนะฮะ และทีนี้ก็จะได้ไปสอบเช็คกับทาง เจ้าของบริษัท ทัวร์นี้รถบัสนี้นะชินบุตร ว่าใครอะไรไปทำอะไรยังไงทำไมโผล่มาอีก5ถัง นะฮะ จะให้ท่านผู้ชมชมคลิปหนึ่งมาจากต่างประเทศนะ
ครับ
ไม่แน่ใจว่าญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีนะครับเขาได้ ซักซ้อมเด็กๆนักเรียนนะวัยเดียวกันกับน้องๆที่โรงเรียนวัดเขาพญาเลยฮะ ว่าจะต้องเตรียมเผชิญเหตุยังไงบ้างแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ให้น้องเขาซ้อมว่าถ้าเกิดรถที่เขาไปทัศนศึกษาคือทัศนศึกษาเนี่ยญี่ปุ่นก็มีนะท่านผู้ชมนะเยอรมันก็มีนะหลายประเทศก็มีการนำนักเรียนไปทัศนศึกษานอกโรงเรียนนะครับและจะมีเห็นอยู่ช่วงหนึ่งน้องๆเนี่ยเขาจะต้องใช้ค้อนทุบกระจก และเขาสอนด้วยว่าทุบตรงไหน แต่รถบัสคันนี้ไม่มีค้อน เดี๋ยวท่านผู้ชมชมคลิปนี้นะฮะ